การสร้างสูตรคำนวณ ในการสร้างสูตรคำนวณในโปรแกรม Excel ก่อนที่เราจะเริ่มสร้างสูตรคำนวณ เราจะต้องทำความรู้จักกับ Operand แล้วก็ Operator กันซะก่อนค่ะ Operand คืออะไร Operand ก็คือตัวถูกดำเนินการนะคะ ก็คือข้อมูลที่ถูกนำมาคำนวณ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมานั่นเองนะคะ ข้อมูลที่ถูกคำนวณเหล่านี้อาจจะเป็นได้หลายอย่างนะคะ เป็นได้ทั้งตัวเลข เป็นได้ทั้งข้อความหรือตัวหนังสือก็ได้นะคะ อันนี้คือลักษณะของ Operand ถัดมาค่ะ Operator Operator ก็คือตัวดำเนินการนะคะ หรือเครื่องหมายที่ใช้ในการคำนวณนะคะ ว่าจะต้องนำข้อมูลที่เป็นตัวเลข หรือว่าข้อมูลที่เป็นตัวอักษรเนี้ยมาดำเนินการอย่างไรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราทำความรู้จักกับ Operand แล้ว Operator แล้วนะคะ เราจะมาดูว่า เอ๊ะ แล้วเครื่องหมายที่ใช้สำหรับ Operator เนี่ยมีอะไรบ้าง เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือกลุ่มเครื่องหมายที่ใช้สำหรับการคำนวณนะคะ สำหรับการประมวลผลนั่นเอง ใน step แรกเลยเราจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเลยก็คือตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ เห็นไหมคะ อันนี้กลุ่มแรกก็คือตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะค่อนข้างรู้จักคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดีนะคะ โดยเครื่องหมายบวกเราก็จะใช้สัญลักษณ์บวก เครื่องหมายลบก็จะใช้ขีดลบแบบนี้นะคะ เครื่องหมายคูณใช้ดอกจัน เครื่องหมายหารก็ใช้ slash นะคะ เปอร์เซ็นต์ก็จะใช้สัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ยกกำลังก็จะเป็นตัวที่ยกขึ้นใส่หมวกแบบนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะของตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ที่ใช้ในการคำนวณตัวเลขได้เลยนะคะ นี่คือกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองค่ะ ก็คือตัวดำเนินการเกี่ยวกับการเปรียบเทียบนะคะ ตรงนี้ตัวดำเนินการเกี่ยวกับการเปรียบเทียบเนี่ยก็คือ comparison operator นะคะ ในการเปรียบเทียบสองของสองอย่างเนี่ยเราก็จะมีการเปรียบเทียบว่ามันเท่ากันไหมนะคะ ถ้าเท่ากัน เราใช้เครื่องหมายเท่ากับ เห็นไหมคะ แต่ถ้าไม่เท่ากับล่ะ เราก็จะใช้เครื่องหมายน้อยกว่าแล้วก็มากกว่าตรงนี้ติดกันเลยนะคะ เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าแล้วก็มากกว่าหรือเท่ากับแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของตัวดำเนินการเปรียบเทียบที่เราจะได้เจอในอนาคตนะคะ ส่วนกลุ่มที่สามค่ะ กลุ่มที่สามก็จะเป็นตัวดำเนินการเกี่ยวกับข้อความนะคะ เราสามารถเอาข้อความมาประมวลผลได้ด้วยนะคะ เราสามารถเอาข้อความตรงนี้มาวางเรียงต่อกันได้ด้วยนะคะ ด้วยการใช้ เครื่องมือตัวหนึ่งใช้ and เห็นไหมคะ ใช้ and นั่นเองในการเอาข้อความสองอันมาต่อกันนะคะ นี่คือลักษณะของตัวดำเนินการที่เราจะต้องทำความรู้จักนะคะ เอ๊ะ แล้วใช้ยังไงล่ะ ทดลองง่ายๆนะคะ เรามาทดลองกันง่ายๆเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะ เช่นในกลุ่มของตัวเลขนะคะ เราต้องการเอาข้อมูลตัวเลขมาบวกกันนะคะ เช่น อ่า อาจารย์บอกว่าเอาข้อมูลที่เป็นเลขสี่เห็นไหมคะ เลขสี่ตรงนี้ก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ อ่า นะคะ แล้วก็ อ่า อาจจะคลิกไปที่ช่อง เอ หนึ่ง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เลขสี่นี้อยู่เลยก็ได้นะคะ อ่า บวกใช่ไหมคะ บวกด้วยเลขสองในช่อง บี หนึ่ง เราก็สามารถใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กด enter ผลลัพธ์ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ อ่ะ อันนี้คือตัวเลขนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้มาก็คือเลขหก กรณีที่เราต้องการบวก เห็นไหมคะ อ่ะ คูณบ้างล่ะนะคะ คูณบ้างยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คูณก็เช่นนะคะ อยากจะเอาเลขสองกับเลขสาม อ่ะ เอาเลขสองกับเลขสามมาคูณกัน ก็เลขสองนะคะ สัญลักษณ์คูณตามที่ใช้ก็คือดอกจันนะคะ แล้วก็คูณด้วยเลขสามนะคะ ก็คือในช่อง ซี หนึ่ง ผลลัพธ์ก็จะเป็นเลขหกแบบนี้นะคะ ในการจัดการกับเครื่องหมายตรงนี้เราจะมีการลำดับความสำคัญของเครื่องหมายด้วยนะคะ เช่น เช่น ถ้าหากว่าลักษณะแบบนี้นะคะ มีเครื่องหมายบวกลบคูณหารพวกนี้ priority ของเครื่องหมายเนี่ย โปรแกรมจะเห็นความสำคัญของเครื่องหมายคูณกับหารก่อนที่จะเป็นบวกนะคะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ลองนึกในใจง่ายๆนะนะคะ ถ้าสมมุติว่านะคะ สมมุตินะ เอาโจทย์ตรงนี้นะคะ สี่บวกด้วยสอง แล้วก็คูณสามตรงนี้ค่ะ อ่า ตรงนี้เลยนะคะ ดูซิว่า เอ๊ะ แล้วผลลัพธ์เนี่ยมันจะออกมาได้เป็นอะไรค่ะ ลองในใจลองให้เวลาคิดสั้นๆนิดนึง ดูซิว่าได้เท่าไหร่นะคะ ก่อนที่จะทำการเฉลย บางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ สี่บวกสองก็เป็นหกสิ ใช่ไหม สี่บวกสองก็เป็นหก แล้วก็อะไรคะ หกคูณกับสาม ก็ต้องได้สิบแปดสิ อ่า อันนี้คือทางเลือกแรกนะคะ หรือใครคิดว่าได้แบบอื่น อ่า แบบอื่นที่ว่าเลขอะไรบ้างล่ะ เอ๊ะ สิบไหมนะคะ อ่า ลองให้เวลาสั้นๆค่ะ ดูซิตัวเลขง่ายๆสั้นๆมาดูเฉลยกันค่ะนะคะ ตรงนี้เวลาที่เราจะคำนวณตัวเลขตามโจทย์ตรงนี้ค่ะนะคะ ตัวเลขตามโจทย์ตรงนี้ที่เราต้องการคำนวณเนี่ย เราก็จะใส่เครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมคะ ตามคอนเซปต์ของมัน เลขสี่จะอยู่ในช่อง เอ หนึ่ง บวกด้วยเลขสอง อ่า ซึ่งอยู่ในช่อง บี หนึ่ง แล้วก็คูณ อ่า คูณเลขสาม ซึ่งอยู่ในช่อง ซี หนึ่ง แบบนี้ นะคะ อ่า เดาถูกไหมว่าคำตอบคืออะไร กด enter ปุ๊บ อ้าว ได้สิบนี่นา นะคะ ทำไมได้สิบล่ะ เมื่อกี้บางคน อาจารย์เชื่อว่าบางคนน่าจะมีการเดาว่าตัวเลขน่าจะเป็น สิบแปด ใช่ไหมคะ สิบแปด หามาได้ยังไง สิบแปด อาจารย์เข้าใจว่า สิบแปด คืออะไรคะ คือการเอาเลขสี่ไปบวกกับสองก่อน ใช่ไหมคะ สี่บวกสองเป็นหก หกคูณสามก็เลยได้ สิบแปด อ้าว ทำไม Excel ได้สิบล่ะ ทำไมไม่ตรงกันนะคะ นั่นหมายความว่ามี priority ก็คือมีลำดับความสำคัญในการคิดคำนวณตัวเลขด้วยนะคะ ความสำคัญตรงเนี้ยบอกแล้วว่าอะไรคะ ให้ความสำคัญคูณกับหารก่อน เห็นไหมคะ ก่อนบวกกับลบ อ่า เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาว่า เอ๊ะ ถ้าเจอแบบนี้เจอ สี่บวกสองคูณสามเนี่ย โปรแกรมก็จะทำการคำนวณก่อนเลยว่า ว่าอะไรคะ สองคูณสามก่อนใน step แรก ซึ่งเท่ากับหก เห็นไหมคะ จากนั้นถึงเอาสี่มาบวกกับหก อ่า เห็นไหมคะ มันจึงได้เลขสิบออกมา นั่นเอง อันนี้เป็นแนวคิดที่โปรแกรมเนี่ยคิดแบบนี้ ซึ่งแตกต่างจากเรา เราจะคิดไล่ไปเลยจากซ้ายไปขวา ใช่ไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่โปรแกรมคิดแล้วก็แตกต่างกันนะคะ อ้าว แล้วถ้ากลับกันล่ะ กลับกัน เอ๊ะ เราอยากให้มันบวกก่อนนี่นา เราอยากจะให้สี่กับสองมาบวกกันก่อน แล้วค่อยเอาไปคูณนะคะ ถ้าเราต้องการให้มันบวกกันก่อนแล้วค่อยเอาไปคูณ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องลำดับความสำคัญด้วยการใส่วงเล็บให้ก่อน อ่า เช่นแบบนี้นะคะ เราก็ต้องเป็นสี่บวกสองก่อนนะคะ แล้วก็คูณด้วยสามแบบนี้นะคะ เวลาที่เราใส่แบบนี้ นั่นหมายความว่าอะไรคะ นั่นหมายความว่าโปรแกรมจะทำการคำนวณสิ่งที่อยู่ในวงเล็บก่อนเป็นลำดับแรกนะคะ แล้วพอวงเล็บข้างในเสร็จปุ๊บ ถึงจะออกมาทำการคำนวณสิ่งที่อยู่ภายนอกนะคะ จากตรงนี้จะลองใส่ดูเลยนะคะ เท่ากับวงเล็บสี่บวกด้วยสอง เห็นไหมคะ แล้วก็คูณสาม แบบนี้นะคะ อ่ะ ใส่ช่องก่อนนะคะ ซึ่งอยู่ในช่อง เอ่อ เอ หนึ่ง ใช่ไหมคะ เอ หนึ่ง บวกด้วย บี หนึ่ง อ่า แล้วก็คูณด้วย ซี หนึ่ง แบบนี้นะคะ อ่ะ กด enter นะคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ step นี้การคำนวณจะออกมาได้ สิบแปด เพราะอะไร เพราะว่าทำสิ่งที่อยู่ในวงเล็บก่อน ก็คือ สี่คูณสอง อ่า สี่บวกสอง เห็นไหมคะ สี่บวกสอง เท่ากับหก อ่า จากนั้นถึงจะเอาหกมาคูณกับสาม เป็น สิบแปด แบบนี้ อันนี้คือแนวคิดทางด้านขวานะคะ แต่ถ้าเป็นแนวคิดทางด้านซ้าย ทางด้านซ้ายตรงนี้นะคะ เขาก็จะเอาสองมาคูณกับสามก่อน เห็นไหมคะ สองคูณสามเป็นหก จากนั้นสี่ถึงจะเอามา บวกเห็นไหมคะสี่ถึงจะเอามาบวกกับเลขหกที่ได้ผลลัพธ์จึงเป็นสิบเห็นไหมคะมันจึง แตกต่างกันเห็นไหมคะมันจึงแตกต่างกันนั่นเองใน step ในการคิดลำดับในการคิด นะคะอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้งานนะคะอ่าเป็นเรื่องของ Operator ที่ใช้นะคะเรามาลอง Operator ที่ทำงานกับข้อความบ้างดีกว่านะคะกับข้อความบ้างดูซิว่าทำอย่างไรนะคะเช่นเรามีข้อมูลอยู่สองตัวนะคะเช่นข้อมูลแรกเป็นคำว่า โรงเรียนนะคะสมมุตินะมีคำว่าโรงเรียนอีกอันนึงก็เป็นโรงเรียน บางแคสมมุตินะคะแบบนี้ นะคะเราสามารถเอาสองอันนี้มารวมต่อกันได้โดยใช้ and เห็นไหมคะ and คือ Operator ที่ใช้ในการทำงานเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าอยากให้มีสองช่องมาต่อกันทำไงดีคะ ทำไงดี อ่ะวิธีที่เราจะเอา ข้อความสองอันมาต่อกันนะคะวิธีที่เราจะเอาข้อความสองอันมาต่อกันเนี่ยนะคะสามารถทำได้โดยใส่เครื่องหมายเท่ากับเห็นไหมคะแล้วแล้วอะไรคะแล้วก็เลือกไปในช่วงข้อมูลตรงนี้เราอยากได้คำว่าโรงเรียนนะคะโรงเรียนเนี่ยอยู่ในช่อง เอช หนึ่ง นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะ and ค่ะ and อยากได้คำว่าบางแคด้วยบางแคอยู่ในช่อง ไอ หนึ่ง นะคะอ่ะกด enter เลยปุ๊บ ได้อะไรออกมาเห็นไหมคะเราก็จะได้โรงเรียนแล้วก็คำว่าบางแคเนี่ยซึ่งอยู่ในสองช่องนี้เอามาเรียงต่อกันโดยปกติเลย เห็นไหมคะอันนี้คือลักษณะของการใช้งาน นะคะอ่ะลองคิดต่ออีกสักนิดนึงนะคะอ่าคิดต่ออีกสักนิดนึงถ้าหากว่าอาจารย์บอกว่างั้นเราเว้นวรรคซะหน่อยดีไหมนะคะเว้นวรรคตรงโรงเรียนกับบางแคเนี่ยเว้นวรรคนิดนึงหนึ่งเคาะนะคะเราก็สามารถทำได้โดยอ่าทำได้โดยอะไรคะเท่ากับค่ะ เหมือนเดิม เอช หนึ่ง นะคะก็คือคำว่าโรงเรียน หลักการเดิมค่ะคำว่า and เห็นไหมคะหลักการเดิมเลยคำว่า and นะคะเอ๊ะเราเว้นวรรคทำยังไงล่ะอาจารย์ใช้เครื่องหมายคำพูดค่ะแล้วก็เว้นวรรคหนึ่งเคาะ แล้วก็เครื่องหมายคำพูดอันนี้คือการเว้นวรรค นะคะแล้วก็ and ด้วย คำว่าบางแค สังเกตนิดนึงค่ะในการทำงานตรงนี้เท่ากับว่าเท่ากับว่าอะไรเรามีวัตถุทั้งหมดสามชิ้นชิ้นแรกคือ เอช หนึ่ง ชิ้นที่สองอ่านะคะก็คือเว้นวรรคเห็นไหมคะแล้วก็ชิ้นที่สามคือ ไอ หนึ่ง นั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นทันทีที่เรากด enter เนี่ยก็จะมีคำว่าโรงเรียน แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็คำว่าบางแค ลองดูนะคะอ่า enter ค่ะ ปิ้ง เรียบร้อย เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานของการใช้งานเลยในเรื่องของ Operator แล้วก็ Operand นะคะ ส่วนเรื่องของตัวดำเนินการเปรียบเทียบเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้ไปเจอในคลาสต่อๆไปนะคะ อันนี้คือเบสิกของการใช้งานก่อนนะคะดำเนินการเกี่ยวกับตัวเลข ดำเนินการเกี่ยวกับข้อความนะคะ เพราะฉะนั้นกลับไปทบทวนดูค่ะนะคะ สามารถไปประยุกต์ใช้ในอนาคตในรายวิชาข้างหน้าได้เลยนะคะ